วันนี้มาซ้อมร้องเพลงนะฮะเพื่อจะเป็นการ cover ศิลปินดังนะครับที่กำลังเกลียวกราวมากเลยตอนนี้ คือสังทองสีใสครับผม ก็เขาดังเมื่อเกือบ40 ปีที่แล้ว
ผัดแป้งแต่งตัวหวีหัวเตรียมเล่นลิเก
เพลงนี้ผมได้ยินตั้งแต่สมัยตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับตอนนั้นก็เล่นแสดงลิเกอยู่นะครับเราสังทองสีใสก็เพลงนี้เขาแต่งเองนะแล้วเขาก็ร้องเอง เก่งมากเพลงนี้ผมได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆและชอบครับ
คนดูหาย มาชมลิเกแสดง
การ cover เพลงนี้นะฮะมันต่างจากเดิมก็คือว่าดนตรีมาใหม่
เพลงนี้ผมมองพี่โป๊งเหน่งว่าออกแนวหล่อหน่อย คือเวลาเราทำเพลงเราจินตนาการว่าเห็นพี่เขาเล่นลิเกอาจจะไม่ใช่ตัวพระอาจจะเป็นตัวรอง แล้วก็มาจีบนางเอกคนเดียวกับตัวพระ แล้วก็มาบอกนางเอกว่าเฮ้ยเราอะไม่ได้เจ้าชู้นะ
เขาบอกให้ร้องเป็นตัวเองให้ใส่ลูกเอื้อนเข้าไปเพราะว่าเราเป็นลิเกอะไรแบบนี้เพื่อให้เป็นเหมือนเป็นเพลงของตัวเราเองเป็นของเราเองร้องอย่าไปจำเขา
จะมีสาวใดสาวไหนเห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เก สงสารลิเกเถิดน้อง
ตัวเพลงเนี่ยปกติมันจะเป็นเพลงค่อนข้างจะช้า แล้วก็ร้องสไตล์ลูกทุ่งแบบลูกทุ่งจ๋าๆเลย เราก็เปลี่ยนให้เป็นมีความเป็นทันสมัยขึ้น มีความเป็น funky มีจังหวะที่มันกระชึกกระชักขึ้นนิดนึง ให้เข้ากับสไตล์เพลงที่เราปรับเปลี่ยน
จะรักไม่คลายมอบกายให้เธอครอบครอง
ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนนึกว่าเราเป็นพระเอกลิเกแต่ว่าเราไม่มีแฟนอย่ามาคิดว่าเราเจ้าชู้นะเราไม่ได้เจ้าชู้เจ้าชู้ในเรื่องบทละครบทลิเกแต่จริงๆแล้วเรารักจริงอะไรเงี้ย ก็จะได้ความน่ารักความหวานก็มองไปอีกแบบหนึ่ง
ส่งตกใจ จะมีสาวใดสาวใหญ่เห็นใจลิเก ไม่รวยไม่เกสงสารลิเกเถิดน้อง
การโชว์วันนี้นะท่านผู้ชมทางบ้านที่เคยดูบทบาทของผมเนี่ยจะเล่นอะไรก็แล้วแต่โหดเหี้ยมอำมหิตแต่วันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์นิดนึง <laughs> หวานน่ารักอย่าให้พูดมากเดี๋ยวมดมันจะขึ้นหน้าขึ้นตามันหวานจัด
จะมอบรางวัลรักมันเป็นแฟนลิเก
เครียดในความที่ไม่เครียดเพราะว่ามันเครียดตรงที่ว่าไม่เคยร้องแนวนี้ครับ เพลงต้นฉบับของเก่งทัชยะเนี่ยจริงๆก็ยากอยู่แล้วนะเป็นเพลงอย่างว่าไม่ได้คุ้น กับแนวนี้แล้วก็ยิ่งมาฟังของแนวที่เขาทำมาใหม่ก็โอเคยากดีครับท้าทายแต่ก็ทายดูว่าโอเคไหม
โบราณบอกว่าเวลาโสดโสดนั้นคือราบอันประเสริฐคนที่มีคู่ไม่รู้หรอกโสดนั้นคือราบอันประเสริฐ
ไปออกแนวล็อกอกหักมากกว่าแต่ก็เป็นล็อกดีใจที่โสดนะล็อกโสด
เพลงนี้เราได้มาปรับเปลี่ยนให้มันมีความกระชับขึ้นแล้วก็ ให้มันเป็นโชว์มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรากำลังทำโชว์ให้พี่ดาวอยู่
หากเธอไปก็คงไม่ตายอยู่คนเดียวก็ยังสบายไม่อยากพูดให้เปลืองน้ำลายโสดบ่มีศักดิ์ศรี
คือครูหนุ่มบอกว่ายกนิ้วให้เลยฮะโกรธมากเลยทำไมร้องอย่างนี้ทำไมไม่ร้องตามที่บอก คือครูเขาปวดหัวเพราะว่า เหมือนเอาลิงมาปอกส้มไม่ได้ปอกมะพร้าวเพราะลิงปอกส้มจะปอกยาก มันยากฮะยากสำหรับผมนะฮะ
มีความเป็นล็อกขึ้นแล้วก็มีความเป็นจังหวะหลากหลายในเพลงเดียวกันให้มันรู้สึกโชว์มันหวือหวาขึ้นเป็นโชว์ในอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนต้นฉบับฮะ
สบายดีคืนนี้ฉันโสดโสดแล้วไงถึงแซวไม่โกรธสบายดีคืนนี้ฉันโสดไม่ง้อใครเต็มใจที่โสดศักดิ์ศรีคนโสด
ขอบคุณอาจารย์ดนตรีที่ทำให้ผมได้เห็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง ร้องกันฟันแลบนะเพลงนี้ผมว่า
นานานาโอนานาโอนานานาโอนานาโอนานานาโอนานา ศักดิ์ศรีคนโสด